คำถามบาลีไวยากรณ์ เรื่อง อาขยาต หนึ่ง ศัพท์เช่นไรชื่อว่าอาขยาต ในอาขยาตนั้น ท่านประกอบด้วยอะไร ตอบ ศัพท์ที่กล่าวกิริยาคือ ความทำเป็นต้นว่า ยืน เดิน นั่ง นอน กิน ดื่ม ทำ พูด คิด ชื่อว่าอาขยาต ในอาขยาต ท่านประกอบด้วย วิภัตติ กาล บท วจนะ บุรุษ ธาตุ วาจก ปัจจัย สอง ในอาขยาตนั้น ท่านแบ่งกาลที่เป็นประธาน และแบ่งกาลให้ละเอียดไว้อย่างไรบ้าง ตอบ ในอาขยาตแบ่งกาลที่เป็นประธานไว้สาม คือ กาลที่เกิดขึ้น เฉพาะหน้า เรียกว่าปัจจุบันกาลหนึ่ง กาลที่ล่วงแล้วเรียกอดีตกาลหนึ่ง กาลที่ยังมาไม่ถึง เรียกอนาคตกาลหนึ่ง กาลทั้งสามนั้นแบ่งให้ละเอียดได้ดังนี้ ปัจจุบันกาล แบ่งเป็นสาม ปัจจุบันกาลแท้หนึ่ง ปัจจุบันใกล้อดีตหนึ่ง ปัจจุบันใกล้อนาคตหนึ่ง อดีตกาลแบ่งเป็นสาม อดีตล่วงแล้วไม่มีกำหนดหนึ่ง ล่วงแล้ววานนี้หนึ่ง ล่วงแล้ววันนี้หนึ่ง อนาคตแบ่งเป็นสอง อนาคตของปัจจุบันหนึ่ง อนาคตของอดีตหนึ่ง สาม จงตอบคำถามต่อไปนี้ ก บุรุษในอาขยาตมีเท่าไหร่อะไรบ้าง ตอบ บุรุษในอาขยาตมีสาม ปฐมบุรุษหนึ่ง มัธยมบุรุษหนึ่ง อุตตมบุรุษหนึ่ง ขอ กิริยาศัพท์ใด ชื่อเหตุกัตตุวาจก มีอุทาหรณ์อย่างไร ตอบ กิริยาศัพท์กล่าวผู้ใช้ให้ผู้อื่นทำ คือแสดงว่า เป็นกิริยาของผู้ใช้ ให้คนอื่นทำ กิริยานั้นชื่อ เหตุกัตตุวาจก อุทาหรณ์ว่า สามิโก สูทัง โอทนัง ปาจเตติ อันว่านาย ยังพ่อครัว ให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุก สี่ วาจกคืออะไร แบ่งเป็นกี่อย่าง อะไรบ้าง และกุลบุตรจะกำหนดวาจกได้แม่นยำ ต้องอาศัยอะไรเป็นเครื่องกำหนด ตอบ วาจกคือ กิริยาศัพท์ที่ประกอบด้วย วิภัตติ กาล บท วจนะ บุรุษ ธาตุ แบ่งเป็นห้าวาจก กุลบุตรจะกำหนดวาจกได้แม่นยำ ต้องอาศัยปัจจัยเป็นเครื่องกำหนด เจ็ด จงตอบคำถามต่อไปนี้ กิริยาศัพท์เช่นไร ชื่อ กัมมวาจก ตอบ กิริยาศัพท์ใดกล่าวกรรม สิ่งที่บุคคลพึงทำ คือแสดงว่าเป็นกิริยาของกรรมนั้น กิริยาศัพท์นั้น ชื่อว่ากัมมวาจก ขอ ปัจจัยในเหตุกัตตุวาจก มีเท่าไหร่อะไรบ้าง ตอบ มีสี่ คือ เน นยะ นาเป นาปยะ แปด จงเขียนวิภัตติภวิสันติปรัสบทมาดู ตอบ เอกวจนะ พหุวจนะ สสติ สสันติ สสสิ สสทะ สสามิ สสามะ เก้า ธาตุคืออะไร ท่านรวบรวมจัดไว้เป็นกี่หมวด อะไรบ้าง ตอบ ธาตุคือ กิริยาศัพท์ที่เป็นมูลรากจัดไว้เป็นแปดหมวด คือ หมวดภูธาตุหนึ่ง หมวดลุทธาตุหนึ่ง หมวดทิวธาตุหนึ่ง หมวดสุธาตุหนึ่ง หมวดกีธาตุหนึ่ง หมวดคหธาตุหนึ่ง หมวดตนธาตุหนึ่ง หมวดจุลธาตุหนึ่ง สิบ กาลติปติ บอกกาลอะไร แปลว่าอย่างไร ถ้ามีอะอยู่หน้า แปลว่าอย่างไร จงยกอุทาหรณ์พร้อมทั้งแปลมาให้ดูด้วย ตอบ บอกอนาคตแห่งอดีต แปลว่า จัก แล้ว ถ้ามีอะอยู่หน้า แปลว่า จักได้แล้ว อุทาหรณ์ โสเจ ญาณัง ลภิสสา แปลว่า ถ้าว่าเขาจักได้แล้ว ซึ่งญาณไซร้ อาคัจฉิสสา เขาจักได้ไปแล้ว สิบเอ็ด วิภัตติหมวดกาลติปติ บอกกาลอะไร แปลว่าอย่างไร จงเขียนวิภัตติ หมวดปัญจมี ปรัสบทมาดู ตอบ หมวดกาลติปติบอกอนาคตกาลแห่งอดีต แปลว่า จัก แล้ว ถ้ามีอะอยู่หน้า แปลว่า จักได้ แล้ว วิภัตติปัญจมีปรัสบท เอกวจนะพหุวจนะ ตุ อันตุ หิ ทะ มิ มะ กิริยาศัพท์ใด ชื่อ กัตตุวาจก และลงปัจจัยอะไรบ้าง ตอบ กิริยาศัพท์ใด กล่าวผู้ทำ คือ แสดงว่าเป็นกิริยาของผู้ทำนั่นเอง กิริยาศัพท์นั้นชื่อว่า กัตตุวาจก ปัจจัยกัตตุวาจก มีสิบตัว คือ อะ เอ ยะ นุ นา นา นะหา โอ เน นยะ วิภัตติอาขยาต จัดเป็นกี่หมวด หมวดนั้นบอกการอะไร ตอบ วิภัตติอาขยาตจัดเป็นแปดหมวด หมวดวัตตมนา หมวดปัญจมี หมวด สัตตมี หมวดปโรขา หมวดนิยตมี หมวดอชตมี หมวดภวิสันติ หมวด การติปติ หมวดวัตตมนาปัญจมีสัตตมี บอกปัจจุบันกาล หมวดปโรขานิยตนีอชตนี บอกอดีตกาล หมวดภวิสันติ กาลติปติ บอกอนาคตกาล กิริยาศัพท์ใด ชื่อ เหตุกตุวาจก มีอุทาหรณ์อย่างไร และเหตุกตุวาจก มีปัจจัยอะไรบ้าง ตอบ กิริยาศัพท์ใด กล่าวผู้ใช้ให้คนอื่นทำ แสดงว่า เป็นกิริยาของผู้ใช้ให้ผู้อื่นทำ กิริยาศัพท์นั้นชื่อเหตุกตุวาจก อุทาหรณ์ว่า สามิโก สูทัง โกธนัง ปาเจติ อันว่านายยังพ่อครัวให้หุงอยู่ซึ่งข้าวสุก มีปัจจัยสี่ตัว เน นยะ นาเป นาปยะ จะรู้จักการได้ต้องหมายรู้ด้วยอะไร จงเขียนวิภัตติอชตนีปรัสบทมาดู ตอบ จะรู้จักการได้ต้องหมายรู้ด้วยวิภัตติแปดหมวด วิภัตติอชตนีปรัสบท เอกวจนะพหุวจนะ อี อุง โอ ตะถะ อิง มหา วัตตมนา วิภัตติ บอกการอะไร แปลว่าอะไร ตอบ บอกการปัจจุบันกาลแท้ แปลว่าอยู่ ใกล้อนาคต แปลว่าจะ ใกล้อดีต แปลว่าย่อม ขะ ชะ สะ ในอาขยาต เป็นไปในความปรารถนา และ อายะ อียะ ปัจจัย จงยกอุทาหรณ์ พร้อมคำแปล ขะ ชะ สะ อุทาหรณ์ ภุพุคติ แปลว่า ปรารถนาจะกิน ชิมัชชติ ปรารถนาจะกิน ชิคิงสติ ปรารถนา จะนำไป อายะ อียะ เป็นไปในความประพฤติ อุทาหรณ์ว่า จีลายติ ประพฤติ ช้าอยู่ ปุตติยติ ย่อมประพฤติให้เป็นเพียงดังบุตร กิริยาศัพท์ใดชื่อ เหตุกัมมวาจก มีอุทาหรณ์อย่างไร ลงปัจจัยอะไรบ้าง ตอบ กิริยาศัพท์ใดกล่าวสิ่งที่เขาใช้ให้บุคคลทำ คือแสดงว่าเป็นกิริยาของสิ่งนั้น กิริยาศัพท์นั้นชื่อ เหตุกัมมวาจก อุทาหรณ์ว่า สามิเกนะ สูทะ สูเทนะ โอทโน ปาจาปิยเต อันว่าข้าวสุก อันนายใช้พ่อครัวให้หุงอยู่ ลงปัจจัยสิบตัว ในกัตตุวาจกด้วย ลงเหตุกัตตุวาจกด้วย นาเป ลงยะกับอิอาคมนายะ ธาตุเหล่าใดเรียกว่า สกรรมธาตุและอสกรรมธาตุ ตอบ ธาตุเหล่าใดเรียกหากรรม ธาตุเหล่านั้นเรียก สกรรมธาตุ ธาตุมีกรรม ธาตุเหล่าใดไม่เรียกหากรรม คือ สิ่งอันบุคคลพึงทำ ธาตุเหล่านั้นเรียก อสกรรมธาตุ ธาตุไม่มีกรรม อชตนีบอกการอะไร แปลว่าอะไร ถ้ามีอะอยู่หน้า แปลว่าอย่างไร จงยกอุทาหรณ์พร้อมทั้งคำแปลมาดู ตอบ บอกอดีต ตั้งแต่วันนี้ แปลว่าแล้ว ถ้ามีอะอยู่หน้า แปลว่า ได้แล้ว อุทาหรณ์ว่า เถโรคามัง บินดายะ ปาวิสิ อันว่าพระเถระเข้าไปแล้วสู่บ้านเพื่อบิณฑบาต